สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤศจิกายนค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า และสรุปอากาศโดยรวมนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทุกคนคะ ได้สัมผัสอากาศหนาวกันแล้วหรือยังคะ เมื่อวานนี้ค่ะที่กรุงเทพแถวบ้าน อากาศเย็นมาก ลมแรงนะคะ อากาศดีแบบนี้ ขอให้อากาศดีแบบนี้ไปนานๆนะคะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ เช้านี้นะคะ ลมหนาวกำลังแรงเส้นพันยี่สิบ ลงมาปกคลุมภาคเหนือและภาคอีสานค่ะ และขณะที่เส้นพันสิบห้าได้ลงมาปกคลุมถึงภาคใต้ตอนบนทำให้มีอากาศหนาวเย็นโดยทั่วไปนะคะ กับมีลมแรงค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงได้อีก สองถึงสาม องศาค่ะ ส่วนภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ จะมีฝนหนักค่ะ และตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นกำลังแรงปกคลุมประเทศไทย ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีลมแรงค่ะ ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลงอีก สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง พื้นที่ฝนตกหนักทางภาคใต้อยู่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ พื้นที่ฝนตกหนักมากอยู่บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณภาคใต้ระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากได้ค่ะ และสำหรับภาคอื่นๆนะคะ ทั้งภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออก ก็มีอากาศเย็นค่ะ ถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงนะคะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะเรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังแรง แผ่ปกคลุมประเทศไทย ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในระยะแรก และจากนั้นค่ะ อุณหภูมิก็จะลดลงกับมีลมแรง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคเหนือ อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียส ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ อุณหภูมิก็จะสูงขึ้นเล็กน้อยนะคะ แต่ก็ยังทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน เริ่มอ่อนกำลังลงค่ะ ทำให้ภาคใต้ตอนล่าง มีฝนลดลงนะคะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน มวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ก็จะแผ่เสริมลงมาปกคลุมค่ะ ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนาม ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศหนาวเย็นลงอีกครั้งค่ะ และมีฝนเพิ่มขึ้นได้ทางด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออก ส่วนภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงมีฝนตกหนักต่อเนื่องค่ะ สรุปอากาศโดยรวมนะคะ ลมหนาวระลอกนี้ค่ะ จะลงมาถึงวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ก่อนที่จะอ่อนกำลังลง และอุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นค่ะ ส่วนลมหนาวกำลังปานกลางอีกระลอกก็จะลงมานะคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ประกอบด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ ทำให้ในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ทางภาคอีสานก็จะมีฝนค่ะ รอตั้งรับนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย